สวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องเลขเด่นเบอร์ดังพารวยมือนี้คือเก่าพี่น้องไผอยากเป็นเศรษฐีฮานอยฟังไผอยากถือฮานอยสามตัวบนสองตัวล่างฟังให้จบคลิปนี้มีเลขเด็ดมาบอกใครอยากถูกหวยใครอยากหมดหนี้หมดสินใครอยากเป็นคนโชคดีมีโชคมีลาภมีชัยในการเสี่ยงดวงกับเลขฮานอยฟังใครอยากมีดวงกับการเสี่ยงเลขฮานอยฟังวันนี้สามสูตรแน่นๆจากหนักจัดเต็มทั้งเลขเด่นเลขรูดและเลขวิ่งใครใครเลขไหนปักหมุดฟังคลิปนี้จนจบมีคำตอบอย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นแต่ก่อนอื่นเข้าไปเบิงเลขสามตัวบนกับสองตัวล่างที่เพิ่งออกมาสามตัวบนกับสองตัวล่างที่เพิ่งออกมาให้ไพ่หลายคนได้เป็นเศรษฐีพี่น้องก็คือสี่แปดสามกับเลขเก้าเก้าเอาเลขคืองามสี่แปดสามกับเก้าเก้าเลขเบิ้ลออกอีกแล้วฮานอยมักเลขเบิ้ลแท้พี่น้องฮานอยมักเลขเบิ้ลคักเดี๋ยวมือนี้เฮามาเบิ่งเลขเด่นคือเก่าเจ้าประจำทั้งเด่นบน และเด่นล่าง เดี๋ยวมือนี้เฮามาเบิ่งเลขเด่นเก่าเจ้าประจำทั้งเด่นบนและเด่นล่างด้วยสูตรที่เรียกได้ว่าเข่ากว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนอื่นตั้งสี่แปดสามก่อนอื่นตั้งเก้าเก้าเฮามาเบิ่งเด่นบนเด่นบนเอาหลักสิบบวกสาม แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งตัดหน้าเอาหลังเพราะฉะนั้นงวดนี้การันตีให้เลขบนมีหนึ่งมาแน่ใครอยากเป็นเศรษฐีเลขบนใครอยากเป็นเศรษฐีสามโตเบิงเลขหนึ่งเป็นตัวเลือกสำคัญเบิงเลขหนึ่งเป็นแกนหลักสำคัญเป็นหลักเอาไว้เบิงเลขล่างเด่นล่างอะไรดีเด่นล่างอะไรดีคุณพี่ฟังเอาหลักสิบบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง หกตัดหน้าเอาหลังเพราะฉะนั้นการันตีให้แบบนี้เพราะฉะนั้นการันตีให้แบบนี้เด่นบนหนึ่งเด่นล่างหกใครชอบบนบนใครชอบล่างล่างฟาดเลยเข้าเว็บแล้วรีบฟาดเลยทั้งหนึ่งและหกเข้าเว็บแล้วรีบฟาดเลยอยากเป็นเศรษฐีฮานอยอย่ารอช้าฟาดเลยโดยเฉพาะสูตรเลขรูดโดยเฉพาะสูตรเลขรูดที่เรียกได้ว่าหลายคนถามหาตั้งสี่แปดสามคูณเก้าเก้าหารหนึ่งศูนย์ศูนย์ไผเก่งคณิตคิดไว้ตอบมาพร้อมกันดังๆสี่ เจ็ด แปดจุดหนึ่งเจ็ดได้เลขออกมา สี่เจ็ดแปดจุดหนึ่งเจ็ด พี่น้องเอาแต่สองตัวหลังเอาแต่สองตัวหลังตั้งหนึ่งและเจ็ดหลายคนถามเจาะอะไรดีหลายคนถามเจาะอะไรดีพี่น้องเจาะไปเลยแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองได้เลขออกมาสองแถว ได้เลขออกมาสองแถวคือแถวที่หนึ่งและแถวที่สองงวดวังยาคอยให้แถวที่หนึ่งหกหกเลขออกเก้าเก้าพี่น้องเคยเว้าไปหลายคลิปแล้วว่าเลขหกและเลขเก้าคือเลขเดียวกันเคยบอกไปหลายคลิปแล้วว่าเลขหกกับเลขเก้าคือเลขเดียวกันมือว่านออกหกมือว่านบอกหกหกเลขออกเก้าเก้ามือเจ้าเห็นบอแค่กลับหน้ากลับหลังแต่มือนี้จะบ่ต้องกลับแต่มือนี้เจ้าไม่ต้องกลับเพราะสองตัวตรงได้แก่หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์เบิ้ลหนึ่งหนึ่งห้าน้อยมักเลขเบิ้ลหนึ่งสองส่วนแถวล่างได้อะไรได้เจ็ดแปดได้เจ็ดเก้าได้เจ็ดศูนย์ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเพราะฉะนั้นใครอยากเป็นเศรษฐีเลขรูดใครอยากเป็นเศรษฐีเลขรูดฟันเลยสิบโตนี่เท่านั้นก็คือหนึ่งและเจ็ดจอบไปเลยห้าหลักแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองได้เลขออกมาสองแถวคือหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองและเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและเจ็ดสองใครชอบเลขไหนฟาดรัวๆใครชอบเลขไหนฟาดรัวๆเลยนะเอาให้ปัวเอาให้ปังเอาให้เป๊ะเอาให้เป็นมหาเศรษฐีส่วนใครหลายคนถามหาเลขแลนพี่น้องหลายคนมักถามหาเลขแลนอีพออีแม่อีเอื้อยอีพีมักถามหาเลขแลนหลายคนมักเล่นแห้งเลขแลนเพราะว่าวิ่งตัวเดียวแล้วมันคุ้มเพราะว่าวิ่งตัวเดียวแล้วมันคุ้มอ้าวเจ้าตั้งสี่แปดสามเจ้าตั้งเก้าเก้าเบิ่งดูบัตรนี่เอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยสี่บวกสามได้เท่าใดนักคณิตคิดไวตอบพร้อมกันได้เจ็ดเอาเก้าบวกเก้าข้างหลังเก้าบวกเก้านักคณิตคิดไวได้หนึ่งแปดตัดหน้าเอาหลังเจ้าเห็นบอเจ็ดกับแปดที่ไหนกันมันต่อดึงมันติละพี่น้องดึงมันติละพี่น้องเอาเจ็ดบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดบวกแปดเท่ากับเท่าไหร่เจ็ดบวกแปดเท่ากับหนึ่ง ห้าตัดหน้าเอาหลังเพราะฉะนั้นงวดนี้ใครอยากวิ่งวิ่งห้าฟาดใครอยากวิ่งวิ่งห้าฟาดเราจวดเลยสรุปให้ฟังแบบนี้สรุปให้ฟังแบบนี้ทั้งเลขเด่น เลขรูดและเลขวิ่งสรุปให้ฟังแบบนี้ว่าเลขเด่นเข้าแน่สองตัวเลขเด่นเข้าแน่สองตัวเด่นบนหนึ่งเด่นล่างหกเลขรูดฟันให้คือหนึ่งและเจ็ดและเลขวิ่งอย่าลืมวิ่งห้าสรุปสามตัวบนที่ควรค่าแก่การลงทุนสรุปสามตัวบนที่ควรค่าแก่การลงทุนคืออะไรเลขหนึ่งมาแน่บนบอกแล้วหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งหนึ่งเจ็ดให้แบบนี้สำหรับสามตัวบนสองตัวล่างพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งสองตัวล่างเขาบอกว่าหกเด่นมากสำหรับสองตัวล่างหกไปไหนได้บ้างไปหกหนึ่ง หกเจ็ด หกห้าแล้ววิ่งห้านะหกหนึ่งหกเจ็ดหกห้าแล้ววิ่งห้าซื้อเลขเจ้าอย่าลืมกลับเด้อพี่น้องซื้อเลขเจ้าอย่าลืมกลับเด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นสองตัวล่างฟันธงให้แบบนี้ว่าเลขที่น่าจะเข้าแน่พ่อแม่พี่น้องจากควรค่าแก่การลงทุนคือหกหนึ่ง หกเจ็ด หกห้า หนึ่งหกเจ็ดแปด ห้าหกแล้วแลนหาขอให้ท่านโชคดีเป็นมหาเศรษฐีทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งช่องเลขเด่นเบอร์ดังพารวยสำหรับมือนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า